เอา เราสบายดีเบิร์ดสุขุสุคน กะ มื้อนี้กะ เดี๋ยวสิมา ส่งงาน เอ็มร้อย ชุด เอ็มร้อย เนาะ งานบ้านๆรายละเอียดก็สิประมาณนี้แหละ งานบ้านๆ เอ็มร้อย ของค่าย สายลมเย็นเฮา จะสิประมาณนี้ คร่าวๆงานคร่าวๆงานบ้านๆเนาะงานมือ ลมอยู่ที่ อยู่ที่พันเก้า เอ็ม พี เอ ที่จริงก็ลิ้นสามพันนั่นแหละแต่ว่าเขาขี้ข้านเติม <laughs> เติมฮอดตัวนี้บ่ไหวเหือสัตว์ออกก็เลยหยุดก่อน เอ้า ลิ้นประมาณนี้แหละอยู่ที่ประมาณอยู่ สองพันสี่ พี เอส ไอ สองพันสี่ สองพันห้า พี เอส ไอ เอา <coughs> ก็สิประมาณนี้แหละทุกคน เนาะเอาให้เบิ่งรายละเอียดคร่าวๆ นี่แหละ เป็นชุดยิ่งเนาะ เอ็มร้อย สายลมเย็นเฮา ค่ายสายลมเย็น เอา นี่แหละ ก็สิประมาณนี้ ตัวงาน งานมันบ้านงานมือ งานบ้านงานมือแต่ว่าระบบของโรงงาน <laughs> ระบบลิ้นของโรงงานแต่ว่าเป็นงานมืองานบ้านๆระบบโรงงาน อาจจะประมาณนี้ งานกะ ตอนนี้กะยากเวียกอยู่ ผู้ใดอยากได้งานกะตอนนี้กะ ถือว่างานนี้กะ พังไปเรื่อยๆ <laughs> เอางานนี้ ปลายทางไชยบุรี เดี๋ยวมาฟังเสียงกันคลิปนี้อาจจะสั่นเนี่ยเนาะก็สิประมาณนี้บ่ได้มีหยังหลาย ไอ้ค้อนหางง่าย หางติดเลย ที่เดียวเลย เนี่ย หางค้อนรถค้อน อันนี้คือรถ หางติดเลย รถค้อน ฟังเสียงกันพี่น้อง ติดติดดีติดง่ายอยู่ ประมาณนี้เสียงกันเลยแน่นครับ ได้ใจ คร่าวๆที่ประมาณนี้แหละ ดูงานเขาเบิ่งงานคร่าวๆ ถือว่าขักจนควรแกนปอนลูก ถอดแกนปอนลูกออกมาก่อนแป๊บหนึ่ง ปอนได้สบาย งัดเข้า ด้านในสุด มือเดียวยากๆเลยเนาะ โอเค เรียบร้อย เอาคร่าวๆตรงงาน ลงเคลือบดำด้าน อย่างดีเคลือบสีดำด้าน นี่ก็เป็นร่างจับกล่อง นี่มันปอนลูก เอาไว้สำนีได้พี่น้องเลย รีวิวคร่าวๆเนาะงาน เอ็ม ร้อยเฮาค่ายสายลมเย็น ประมาณนี้เนาะ เอาลาไปก่อนนะพี่น้องเลย พบกันใหม่ อี พี หน้าคลิปหน้า